สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะแม่กุ้งก็จะมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าเราติดโควิด แล้วก็รักษาตัวที่บ้านนะคะทำอะไรยังไงใช้ชีวิตยังไงบ้างนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ดีไซน์กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้เราก็มาแยกตัวกันอยู่ในห้องนี้2คนนะคะเพราะป๋องอยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน แล้วก็ทุกวันนะเราก็จะต้องกินยานะคะนี่ อันนี้เป็นของดีไซน์นะคะ ดีไซน์ยังกินยาเม็ดไม่ได้ของดีไซน์ก็จะเป็นยาน้ำนะคะ เป็นยาฟาวิพิลาเวียนะคะ ทุกคนก็วันแรกก็จะกินเยอะหน่อยเนาะดีไซน์วันแรกกิน 8.5 ซีซีนะเขาจะให้กินทุก 12 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนดีไซน์กินไปแล้ว 2 วันนะ วันที่ 3 ก็กินแค่ 3.5 ซีซีนะคะ แล้วก็นี่เลยดีไซน์ก็จะเรียนออนไลน์ตรงนี้นะคะ ทุกคนส่วนแม่กุ้งก็จะนั่งทำงานตรงนี้นะ เพราะว่าในห้องนี้ไม่มีโต๊ะเนาะก็จะต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ทุกวันนะ ก็จะมีอสม.หรือว่าบางทีก็จะเป็นสธ.นะคะ เอาอาหารมาให้เรานะคะ วันละ3มื้อนะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ
หรือว่าชาวบ้าน
แล้วก็จะมีใช่ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านชาวบ้านแถวนี้ละแวกนี้นะ คือเขาจะติดป้ายเนาะเป็นพื้นที่ควบคุมไว้นะ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาโต๊ะไปตั้งไว้แบบเวลาเขาข้าวมาส่งเขาก็เอาวางไว้ที่โต๊ะอย่างเงี้ยพ่อป๋องก็จะออกไปเอาที่โต๊ะเนาะ ก็จะมีเพื่อนบ้านมีชาวบ้านละแวกแถวนี้นะ ซื้อขนมซื้อของกินซื้ออะไรมาให้ที่หน้าบ้านใช่ไหมคะดีไซน์ ต้องขอบคุณมากๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็มีลูกน้องพ่อ
ค่ะ แล้วก็มีนากุ้งมีอะไรเงี้ย เวลาอยากได้อะไรบางทีก็สั่งแก๊ปสั่งแอปเซเว่นสั่งโดยที่แบบว่าโอนเงินเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินเนาะลดความเสี่ยง บางทีก็โอนเงินฝากให้เพื่อนพ่อป๋องไปซื้อของเข้ามาให้อะไรอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนี่เลย เวลาเขาเอาข้าวมาส่งใช่ไหมนี่พ่อป๋องก็จะมาไว้หน้าประตูนะคะ ทุกคน แล้วก็เคาะป๊อกป๊อกป๊อก <laughs> เป็นสัญญาณ เราก็จะใส่แมสแล้วก็เปิดประตูออกไปเอาใช่ไหมลูก อันนี้ของดีไซน์เป็นมื้อกลางวันนะทุกคนวันนี้มื้อกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูเมื่อเช้า
เหมือนเราอยู่โรงพยาบาลเลยอ่ะแม่
ก็คล้ายๆกันลูกอยู่โรงพยาบาลก็แบบนี้แหละ เมื่อเช้าก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนเป็นข้าวกล่องแบบนี้เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ อันนี้ของดีไซน์ดีไซน์ไม่กินเพราะว่ามันเผ็ดนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ้อตอนที่หลังจากที่เราไปเอ็กซเรย์ดูปอดอะไรเสร็จแล้วอ่ะเขาจะเอายาคุณหมออ่ะจะเอายามาให้เราใช่ไหมในถุงอ่ะนอกจากยาแล้วก็จะมีเป็นถุงขยะสีแดงสำหรับขยะติดเชื้อนะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ ทุกคนมีประหลอดวัดไข้ แล้วก็มีอันนี้เลย
ไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บนี่เลยนะสำหรับวัดค่าออกซิเจนในเลือดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ต้องวัดแล้วก็ส่งให้คุณหมอทุกเช้าทุกเย็น เพื่อที่คุณหมอจะได้แบบว่าประเมินอาการเราว่าแบบเป็นยังไงดีขึ้นไหมหรือว่าอาการแย่ลงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวัดออกซิเจนในเลือดดูระดับออกซิเจนเพราะว่าถ้าเชื้อลงปอดอะออกซิเจนจะน้อยลงอันนั้นจะอันตราย
แต่นี้วัดไข้
วัดไข้ดีไซน์ก็ไม่มีไข้ออกซิเจนก็ปกติดี อันนี้ก็ขึ้นเท่าไหร่99นะคะปกติดีออกซิเจนมีอะไรอีก ก็ประมาณนี้เนาะนี่ห้องเราก็จะรกๆหน่อยนะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีพัดลมอันนี้ตะกร้าผ้าดีไซน์รกมากเพราะว่าตอนแรกอะห้องนี้เป็นห้องนอนรับแขกก็คือเราจะมีเก็บผ้าห่มเก็บอะไรไว้เนาะแล้วพอดีก่อนหน้านี้
ใช่
ห้องของเล่นฝั่งตรงข้าม แม่กุ้งสั่งเตียง2ชั้นมาให้ดีไซน์แล้วก็ มีการย้ายของบางอย่างมาไว้ในห้องนี้เพื่อที่ทาสีห้องนั้นใหม่ใช่ไหมคะ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าติดเชื้อไงก็จะย้ายเป็นชั้นวางของอะไรกล่องเก็บของมาไว้ในห้องนี้เพื่อที่จะทาสีห้องนั้นเสร็จปุ๊บพอติดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยรกๆเต็มห้องแบบนี้เลยก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะก็จะมีอาหารมาส่งให้ทานทุกวันวันละ3มื้อมียามาให้เรากินให้ครบ5วันนะแล้วก็มีประหลอดวัดไข้มีที่วัดออกซิเจนมาให้เราวัดส่งให้คุณหมอทุกเช้าทุกเย็นนะคะเพื่อประเมินสถานการณ์ประเมินอาการของเราเนาะ ก็เบื้องต้นก็เท่านี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วก็แต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยนี่เลย นี่นะทุกคนก็คืออันนี้มีเพิ่มเติมเข้ามาเองนะแม่กุ้งทำเองนะอันนี้นะคะไม่ได้เป็นส่วนของภาครัฐนะก็คือเป็น สมุนไพรแม่กุ้งก็จะต้มให้ดีไซน์ดมทุกเช้าทุกเย็นเนาะตอนแม่กุ้งก็ดมทุกเช้าทุกเย็นเหมือนกันนะก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะคะอาหารการกินเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรเรานะแต่เราก็เหมือนก็ต้องประเมินเองรู้เองเนาะ
กินเฟรนช์ฟรายได
ว่าอะไรที่ไม่ควรกินแบบน้ำเย็นของเย็นจัดน้ำอัดลมหรืออะไรที่มันไม่มีประโยชน์ของหมักดองอะไรเงี้ยก็ยังไม่กินนะ
้
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะโอเคก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะแม่กุ้งจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่า <laughs> พรุ่งนี้ดีไซน์กินยา กี่ซีซีกินข้าวกับอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคนอ่ะนี่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดีไซน์เรียนออนไลน์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ